สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถติดตามรับชม BoonNews ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทั้งสดนะคะ ในทาง Facebook BoonNews และ YouTube ข่าว BoonNews และทบทวนรอบรีรันนะคะ ที่ zoom072.com เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาด้วย และเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า บวชแล้วต้องปฏิบัติธรรม บวชแล้วต้องปฏิบัติธรรมนะลูกนะ ทำกันตลอดเวลา ทั้งนั่ง นอน ยืน เดิน ทำอะไรหรือจำอะไรไม่ได้ ก็เอาใจให้มันหยุด ให้มันนิ่งเข้าไว้ ให้มันใสๆ เอาไว้ การบวชคราวนี้ มันถึงจะคุ้มกับการที่เราได้มีกุศลศรัทธา ลางานมา ลาหมู่ญาติ ละทิ้งภารกิจเครื่องกังวล ความสนุกสนานเพลิดเพลินในทางโลก มันจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ ก็ฝากท่านชายแมนๆนะคะ บวชคราวนี้ค่ะ ก็ขอให้ฝึกฝนอบรม แล้วก็หยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 แล้วก็เข้าถึงธรรมกันทุกท่านเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะมาติดตามข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจกัน มาเริ่มต้นกันที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ได้ร่วมพิธีทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ วัดช่องแมวหนองยาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย บูชาธรรม 78 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดช่องแมวหนองยาง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ ที่ทางคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมถวายกฐินในปีนี้ โดยมีพระราวีอธิธรรมโม เจ้าอาวาสวัดช่องแมวหนองยางเป็นประธานสงฆ์ สำหรับผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนำกล่าวคำถวายกฐินคือกัลยาณมิตรบำรุงชุมสอน และกัลยาณมิตรวัชรินทร์วณิชชากรวรากุล ส่วนกัลยาณมิตรจุไรวัน กล้วยขกุล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมทั้งน้อมนำผ้าไตรถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์และน้อมถวายปัจจัยกฐินแด่เจ้าอาวาสวัดช่องแมวหนองยาง โดยในวันนี้ทุกท่านได้เห็นความสามัคคีของชาวพุทธทั้งในพื้นที่และจากต่างพื้นที่ ซึ่งมีความศรัทธาร่วมแรงร่วมใจกันมาร่วมทอดกฐินเป็นสามัคคีบุญ อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา ก่อให้เกิดสิ่งที่ดีงามในพระพุทธศาสนา โดยหลายท่านนะคะก็ได้กล่าวว่า โครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย เป็นโครงการที่ดีกับวัดและชุมชนทำให้เกิดความสามัคคี และการที่ทางคณะศิษยานุศิษย์ได้ไปทอดกฐินตามวัดต่างๆนั้น ก็จะทำให้วัดที่รับกฐินได้มีทุนนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์และเป็นค่าใช้จ่ายภายในวัดด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ที่ได้มาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
และมีความภาคภูมิใจที่มีญาติโยมหลวงพ่อธรรมชัยโยได้มาร่วมกฐินร่วมกับชาวบ้านหนองยางช่องแมว ได้มาร่วมทำบุญ ในวันนี้อาตมาก็มีแต่ความภาคภูมิใจกับญาติโยม แทนชาวบ้านหนองยางช่องแมว ที่ได้มาร่วมโมทนาทำบุญ เพื่อสร้างวัดสร้างวาอารามให้สืบทอดต่อไปทางพระพุทธศาสนา ก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง อาตมาก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก อนุโมทนาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
วันนี้เป็นวันที่ปลื้มมากที่สุดเลยค่ะ เพราะได้มา ร่วม 5,000 วัดของหลวงพ่อค่ะ มีความรู้สึกปลื้มปิติใจเป็นที่สุดค่ะ ได้เห็น ผู้คนที่มาร่วมในพิธีกรรมที่อยู่ที่อเมริกานะคะ โอกาสจะไม่มีที่จะได้มาร่วมในงานนี้อย่างนี้ นะคะ เพราะว่า ผู้คนส่วนใหญ่เป็นต่างชาตินะคะ และโอกาสที่จะเจอกับ พุทธศาสนา คนพุทธนะคะยากมากค่ะ ก็วันนี้ปลื้มมากค่ะ ได้มาเป็นตัวแทนกล่าวถวายกฐินเป็นภาษาไทยนะคะปลื้มปิติยิ่งมากขึ้นค่ะ เพราะว่าได้เห็นผู้คนในท้องถิ่น ที่เป็นชาวพุทธก็ได้มาร่วมกันเยอะแยะเต็มศาลาไปหมดนะคะ ก็ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ที่ได้ให้โอกาสลูกๆนะคะ ได้มาเป็นตัวแทนในครั้งนี้นะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีรายงานกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนเพชรบุรีด้วยนะคะ เราไปรับชมบรรยากาศงานบุญทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ของที่ศูนย์อบรมเยาวชนเพชรบุรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานับเป็นวันมหากุศลอีกวันหนึ่งที่เหล่าพุทธศาสนิกชนในจังหวัดเพชรบุรีและพี่น้องชาว AEC ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีณศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนเพชรบุรีโดยคณะประธานกฐินสามัคคีในปีนี้ได้แก่กัลยาณมิตรอุมาบุพเวศกัลยาณมิตรพิวันสาสตูเดอร์ และกัลยาณมิตรอภิชยากลางราชสำหรับประธานกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดได้แก่กัลยาณมิตรอสมาพรปงเวียงและกัลยาณมิตรปิยะกัลยาณมิตรกี่วงเวียงในส่วนของการประกอบพิธีกรรมกัลยาณมิตรชนะพลสว่างอารมณ์เป็นผู้แทนกล่าวอัญเชิญเทวดาส่วนกัลยาณมิตรอุมาบุพเวศเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาบาลีและกัลยาณมิตรอสมาพรวงเวียงเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาไทยจากนั้นคณะประธานกฐินได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่พระครูประหลัดวรวิทย์ธีรปัญโยท่านประธานสงฆ์ซึ่งท่านได้กล่าวคำพเดียงสงฆ์จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวคำอปโลกฐินพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพยังได้ร่วมทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายบูชาธรรม 78 ปีหลวงพ่อธรรมชโยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำนุบำรุงวัดทั่วผืนแผ่นดินไทย ร่วมสืบทอดประเพณีทอดกฐินที่มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลให้อนุชนคนรุ่นหลังได้เห็นเป็นแบบอย่างในการรักษาพระพุทธศาสนาโดยมอบหมายภารกิจสำคัญนี้ให้แก่ผู้มีบุญที่เป็นคณะท่านเจ้าภาพมหาเศรษฐีผู้ใจบุญพร้อมด้วยเหล่าคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเป็นประธานกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดณ วัดต่างๆทั่วประเทศไทยไม่ให้มีกฐินตกค้างและเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันงดงามระหว่างชาวพุทธในพื้นที่อีกด้วยในวันนี้ทีมข่าว BoonNews ได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของพระครูประหลัดวรวิทย์ธีรปัญโยท่านประธานสงฆ์ซึ่งท่านได้กล่าวขอบคุณถึงความเมตตาของหลวงพ่อพร้อมทั้งได้เล่าถึงความปลาบปลื้มปีติใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด
ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนเพชรบุรี ก็ได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณเป็นส่วนหนึ่งของ 5,000 วัด แม้ไม่ใช่วัดสาขาก็ตาม ซึ่ง จัดกิจกรรม ปฏิบัติธรรม จัด บวช พระบวชสามเณร อบรมเยาวชน สร้างเครือข่ายคนดี ที่โลกต้องการตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อขยายงานพระศาสนาและวิชาธรรมกาย ก็ ด้วย ความเต็มใจและก็ทำหน้าที่มาโดยตลอด โดยที่ไม่มีข้อแม้เงื่อนไข ในภารกิจที่หมู่คณะได้รับมอบหมาย ในความเมตตา ของพระเดชพระคุณ ก็ ถือว่าเป็นความปลื้มปิติใจ และยินดี สำหรับ พระลูกชาย และก็ผู้นำบุญยอดกัลมิตรในจังหวัดเพชรบุรี ที่ได้รับโอกาส ที่ ได้เป็นส่วนหนึ่ง ใน กองบุญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ลูกๆก็ขอเป็นตัวแทน เสียงหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ ในนาม นะ กฐิน 5,000 วัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ ต้อง กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อีกครั้งมาณโอกาสนี้ ลูกๆก็ทุกๆบุญที่ได้ตั้งใจทำภารกิจหน้าที่การงานที่หมู่คณะรับมอบหมายมา ก็ขอถวายบุญทุกๆบุญให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขัยที่ยืนยาว ได้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ลูกๆนานๆตราบกระทั่ง พระเดชพระคุณปรารถนา
ส่วนกัลยาณมิตรอุมาบุพเวศประธานกฐินสามัคคีได้เล่าถึงความปลื้มใจที่ได้มาร่วมเป็นประธานกฐินสามัคคีและน้อมบุญนี้บูชาธรรม 78 ปีหลวงพ่อธรรมชโย
วันนี้นะคะเป็นคล้ายๆว่าเราได้บุญสองทอดเลยนะ ได้ถวายบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชัยโย ชนิดที่ว่าโอปป้าต้อยไม่ได้นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้ทำขนาดนี้เลยนะดีใจมากมากแล้วก็ปลื้มใจมากมากเลยค่ะและต้องขอบคุณเจ้าภาพคุณบุญชูสุขเอี่ยมกับคุณคมเดชคล้ายสุบรรณที่เป็นเจ้าของถวายที่ดินเนี่ยถ้าหากว่าไม่ใช่ท่านทั้งสองนะป้าต้อยก็คงไม่ได้มีโอกาสได้มา สร้างบารมีได้อย่างนี้อย่างเต็มที่แบบนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลย ทุกบาททุกสตางค์ที่เราหาได้มาเนี่ยมันเป็นบุญเป็นกุศล ที่จะทำให้เราสามารถ สร้างบุญบารมีได้ตลอดรอดฝั่งได้ทุกภพทุกชาติเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกๆท่านอย่าได้พลาดในการทำกฐินทุกๆปี
ทางด้านกัลยาณมิตรอสมาพรวงเวียงประธานกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด บินลัดฟ้ามาจากแดนไกลคือประเทศนอร์เวย์เพื่อตั้งใจมาเป็นประธานกฐินในปีนี้
วินาทีแรกที่หนูกลับมาจากนอร์เวย์ค่ะ รู้สึกว่าหนูอยากกลับมาทอดกฐินค่ะ แล้วพอแม่มาบอกว่าปีนี้มีทอดกฐิน 5,000 วัดค่ะ หนูก็รู้สึกแบบ ใจอยากทำมากๆค่ะแล้วยิ่งได้เป็นประธานร่วมกับหลวงพ่อแล้วรู้สึกแบบโหกฐินนี้หนูต้องพลาดไม่ได้แน่นอนค่ะ ในชีวิตคนเราอะค่ะจะสามารถทอดกฐินได้ถึง 5,000 วัดได้สักกี่ครั้งคะหนูรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะแล้วชีวิตนี้หนูสามารถทอดกฐิน 5,000 วัดและหลวงพ่อเป็นคนเจ้าของโครงการนะคะหนูรู้สึกพลาดไม่ได้ที่จะช่วยหลวงพ่อสานฝันปณิธานของหลวงพ่อให้สำเร็จอะค่ะหนูรู้สึกว่ายังไงบุญนี้หนูก็พลาดไม่ได้แน่นอนค่ะ กฐินเป็นการละทานค่ะ1 ปีมี1 ครั้ง แล้วไม่ใช่ทุกคนที่สามารถที่จะตัดใจทำได้ค่ะ หนูรู้สึกว่าด้วยหนูที่อายุแค่นี้ค่ะจะเอาตังค์ไปซื้อของที่เป็นแบรนด์เนมหรือว่าไปซื้ออะไรก็ได้แต่หนูรู้สึกว่า มันยาก การด้วยการตัดใจค่ะเอามาทำบุญค่ะ ตอนที่ทำแล้วชนะใจตัวเองใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่า หนูซื้อของแพงหนูก็รู้สึกว่าแค่เห็นนะคะ อ้าวเราซื้อมาแล้วแต่การทำบุญนะคะเราได้เห็นวัดที่ได้ปัจจัยจากหลวงพ่อไปซ่อมแซมกุฏิไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เงินที่หนูอะค่ะเอามาทำบุญกับหลวงพ่ออะค่ะดูมีค่ามากกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมที่หนูถือ อ๋อหลายร้อยพันเท่าเลยค่ะ
กฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัน หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพันจนสุขทนได้สร้างบุญญา
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศงานบุญนะคะกับการทอดกฐินในปีนี้ซึ่งก็คึกคักมากๆเลยอนุโมทนาบุญด้วยนะคะยังมีอีกหนึ่งโครงการค่ะที่คึกคักไม่แพ้กันเลยนะคะกับโครงการชวนบวชนะคะซึ่งเราก็เกาะติดกระแสการชวนบวชนะคะเพื่อให้ชาวไทยแมนๆได้มาร่วมอุปสมบทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี 2565 ค่ะโดยคณะผู้นำบุญนะคะที่ได้ลงพื้นที่ชวนบวชด้วยความอเลิศเบิกบานใจนะคะก็นำภาพบรรยากาศมาฝากให้เราได้ปลื้มใจกันไปรับชมกันค่ะ พระอาจารย์และคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจังหวัดตากนะคะได้ลงพื้นที่เพื่อเชิญชวนชายแมนๆสมัครร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี 2565 ค่ะซึ่งทีมงานก็ลุยทุกพื้นที่นะคะอย่างเต็มกำลังนะคะในการชวนบวชเพื่อให้ท่านชายแมนๆเนี่ยได้มาบวชกัน แล้วก็มีการสมัครบวชกันอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยค่ะ โดยทีมงานชวนบวชจังหวัดตากนะคะ ก็ยังคงลงพื้นที่ในทุกๆวัน โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายนี้กับการทำหน้าที่ เพราะว่ายังมีชายแมนๆนะคะ รอกัลยาณมิตรมาให้ข่าวบุญนี้นะคะ กับทุกๆท่านเลยค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ของทีมชวนบวชจังหวัดตากค่ะ ซึ่งพระอาจารย์ก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะคะ ได้ใบสมัครอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ต้องบอกว่าทีมงานโอ้โหลงพื้นที่กันต่อเนื่องทุกวันเช่นเดียวกัน ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ นับเป็นจังหวัดที่มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เพื่อเป้าหมายเป็นหลัก นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ เรื่องของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะคะ ซึ่งรวมใจกันเพื่อจะไปเชิญชวนชายแมนๆมาบวชเพื่อสร้างพระแท้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วย จากการทำหน้าที่ชวนบวชของจังหวัดขอนแก่นนะคะทำให้เราเห็นค่ะว่ามีชายแมนๆรอทุกท่านไปทำหน้าที่กันอยู่นะคะ ซึ่งการบวชในโครงการนี้นะคะ ก็เป็นไปเพื่อให้ทุกท่านได้บวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา แล้วก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เปิดทางสวรรค์นิพพานให้กับตนเอง และก็ทำให้คนทั่วโลกนะคะ ได้พบสุขที่แท้จริงค่ะ นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศของทั้งจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ลงพื้นที่กันทุกวันค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ คุณผู้ชมคะในการที่จัดโครงการชวนบวชอย่างนี้นะคะ หนึ่งในวัตถุประสงค์ที่สำคัญมากๆของการบวชก็คือ ต้องการขัดเกลานิสัยของผู้บวชค่ะ จากผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบให้เปลี่ยนเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราจะได้ชายแมนๆนะคะ เข้ามาบวชในโครงการเป็นจำนวนมากๆ ถึงหลักพันนั้นนะคะ ต้องอาศัยทีมผู้นำบุญค่ะ ที่มีหัวใจเป็นพระโพธิสัตว์ทำหน้าที่เชิญชวนชายแมนๆในแต่ละจังหวัดมาบวชกันนะคะ อย่างเช่นกัลยาณมิตรพิทูลอารามวิริยพงศ์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้นำบุญกรุงเทพมหานคร ผู้เป็นกำลังสำคัญของการนำทีมผู้นำบุญนะคะชวนบวชในจังหวัดกรุงเทพ ซึ่งวันนี้ค่ะได้มาเปิดเผยถึงหลักคิดหลักการและวิธีการในการทำหน้าที่ชวนบวชที่ทำให้ยอดสมัครบวชในกรุงเทพมหานครทะลุเป้าไปเรียบร้อยค่ะ
โครงงานทุกๆโครงงานของหลวงพ่อนะครับ ทางเราแล้วก็ทีมงานเนี่ยรู้สึกว่าเป็นโครงงานที่มีเสน่ห์มากนะครับคำว่ามีเสน่ห์ในที่นี้ก็หมายถึงว่า พวกเราระหว่างที่เราทำงานของหลวงพ่อเนี่ยเราต้องใช้ศักยภาพส่วนตัวทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการวางแผนใช้ปัญญาในการพบปะพูดคุยในการนำเสนอในการที่จะ เอาหัวข้อธรรมะที่มาย่อยออกมาให้กลายเป็นในทางปฏิบัติให้คนที่รับฟังกับเราแล้วเข้าใจง่ายตอนที่เราไปทอดกฐินโครงการ 5,000 วัดใช่ไหมครับแล้วก็ พอหลังจากที่ทอดกฐินเราก็จะพบผู้นำชุมชนต่างๆที่ไปร่วมทอดกฐินในชุมชนนั้นนะครับมีทั้งสธ.มาอสม.มาหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอบต.มานะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าไปปฏิสัมพันธ์นะครับไปทำความรู้จักนะครับพูดคุยว่าถ้าเรามีโครงการเกี่ยวกับที่จะให้โอกาสชายแมนๆเนี่ยมาบวชคืนคนดีเนี่ยกลับสู่สังคมเนี่ย เขาคิดเห็นยังไงส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่า ให้การตอบรับให้การเห็นด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่เรารู้จักแล้วก็ มีการขอเบอร์ไว้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็มีการคุยกันก่อนที่จะลงพื้นที่จริง เพื่อให้เขามีตัวแทนที่ จะสามารถนำพาเราเดินเข้าสู่ชุมชนแล้วก็พบ ว่ากลุ่มที่จะมีโอกาสมีศักยภาพในการที่จะไปบวชได้เนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็เวลาเราไปพบปะพูดคุย กับ คนในชุมชนเนี่ยก็จะมีหลากหลายทั้งอาชีพต่างๆทั้งวัยต่างๆเราก็ต้องย่อยเอาธรรมะที่เราได้เรียนรู้มาจากหลวงพ่อเนี่ย เพื่อที่จะนำเสนอให้ตรงกับ กลุ่มคนต่างๆในแต่ละช่วงวัยหรือแต่ละอาชีพให้เขาเข้าใจง่ายให้เหมาะสมกับเขา เอาธรรมะ เอาสิ่งต่างๆที่เราได้รับจากหลวงพ่อเนี่ยส่งต่อ ให้กับคนอื่นๆต่อไปวิธีการส่งต่อก็คือไปชักชวนเขาแล้วก็เล่าสิ่งดีๆที่เราเคยเรียนรู้มาเนี่ย ให้เขา ว่าถ้าเกิดมาบวชเนี่ยเราจะได้รู้สิ่งดีๆอย่างไรแนวทางในการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ตามหลักของพุทธศาสนาจะต้องทำอย่างไร หลักๆคือเอาความหวังดีของเราเนี่ย ส่งผ่านให้เขารับรู้ได้ทุกคนรับรู้ได้นะครับการที่เราไปพูดคุยในพื้นที่ในชุมชนเนี่ย เราพูดคุยด้วยความรู้สึกลึกๆว่าเราหวังดีแล้วเราก็ส่งผ่านข้อมูลต่างๆให้มันเหมาะสมกับที่เขาสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายเนี่ยเขารับรู้ได้เนี่ยแหละครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานยังทำหน้าที่ต่อไปต่อไปแล้วก็ต่อไปครับเราได้ชวนคนคนหนึ่ง หรือหลายๆคนที่เราเดินผ่านไปแล้วเห็นชีวิตเขาเนี่ยครับเห็นชีวิตเขาที่อาจจะยัง ค่อนข้างลำบาก สับสน หรือติดเหล้า ติดสารเสพติดหลักๆคือเขาไม่รู้แนวทางในการเดินทางของชีวิต ไม่รู้ความจริงของชีวิตว่าจะต้องทำตัวยังไงเราเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยอยากเป็นคนดีในใจลึกๆเนี่ยมีความตั้งใจดีอยากจะเป็นคนดี แต่ที่เขายังทำไม่ได้ดีอย่างที่เขาตั้งใจอ่ะ อย่างหนึ่งก็คือเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ช่วยได้ ว่าวิธีการในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ประสบความสำเร็จในโลกนี้เลยและปลอดภัยในโลกหน้าทำอย่างไรเนี่ยครับคือเราจะเอาสิ่งพวกนี้เนี่ย แจ้งข่าวให้เขาแล้วมันก็เป็น มุมสะท้อนความภูมิใจกลับมาที่เราด้วยเหมือนกัน ปัจจุบันนี้ปัญหาสังคมค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราดูตามสื่อต่างๆถ้าวัดพระธรรมกายไม่ได้จัดโครงการบวช ซึ่งเหมือนเป็นโครงการที่สร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางด้านศีลธรรมให้กับ สังคมและประเทศชาติเนี่ยในวงกว้างเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้มันยิ่งรุมเร้าและมากขึ้นนะครับ เพราะเรามองว่าการที่เราจะช่วยกันแก้ปัญหาของสังคมของประเทศรวมถึงบนโลกใบนี้ได้ ทุกๆคนต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็วัดพระธรรมกายก็เป็นองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งที่มีสาขาทั่วประเทศนะครับรวมถึง ในหลากหลายภูมิภาคของโลกเราจัดโครงการบวชเนี่ยจะเป็นโครงการที่สำคัญทีเดียวเพื่อเพิ่มเติมคุณธรรมความดี นะครับให้กับประชาชนทั้งหลายให้เยาวชนทั้งหลายเนี่ยกลับมา เรียนรู้สิ่งดีๆตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นการคืนคนดีสู่สังคมสู่ประเทศชาติด้วยครับรู้สึกตื่นเต้นนะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งนะครับว่ามีโครงการบวชเราตื่นเต้นแทนคนบวชด้วยซ้ำเพราะเรารู้ว่าเราจะเอาความหวังดีที่เราจะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ แจกจ่ายกลับไปบอกคนทั่วไปที่เขายังไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนามีของดีอยู่นะ แล้วก็เพียงแต่เราเรียนรู้เราก็เหมือนเห็นเฉลยข้อสอบว่าชีวิตเนี่ยต้องเดินทางยังไงให้ปลอดภัยและเจริญรุ่งเรืองนะครับอยากจะบอกหลวงพ่อว่าลูกๆและทีมงานจะทำเต็มที่ ในทุกๆโครงการที่หลวงพ่อดำริขึ้น เพราะรู้ว่า หลวงพ่อ ทำเพื่อทุกคน ทุกชีวิตแม้จะเป็นโครงการที่ยากเพราะต้องชักชวนให้คนเนี่ย วางภารกิจ ต่างๆมาบวชสวนกระแสกับทางโลกแต่ก็เป็นโครงการที่มีคุณค่าอย่างมหาศาลเพราะทำให้เขาเนี่ย รู้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องต่อจากนี้ ลูกๆทุกคน ภูมิใจและตั้งใจอย่างเต็มที่ เพื่อบูชาธรรม หลวงพ่อและอยากให้พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายเจริญรุ่งเรือง แผ่ขยายเต็มแผ่นดินไทย และทั่วโลกครับ
มาต่อกันนะคะที่จากโซนยุโรปกันบ้างค่ะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบูโรสในเมืองบูโรสนะคะได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนาเบื้องต้นณวัดพระธรรมกายบูโรสประเทศสวีเดนค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายบูโรสประเทศสวีเดนได้ให้การต้อนรับนักศึกษาคณะครุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยในเมืองบูโรสโดยคณะนักศึกษากลุ่มนี้นะคะมีความประสงค์ที่จะเรียนรู้เรื่องราวในพระพุทธศาสนาเบื้องต้นค่ะและต้องการคัดเลือกแหล่งเรียนรู้ศาสนาสำหรับเด็กนักเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบ ซึ่ง คณะนักศึกษาต่างประทับใจนะคะที่ได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนาแล้วก็แนวทางในการเผยแผ่ของวัดพระธรรมกายค่ะ รวมทั้งได้นั่งสมาธิร่วมกันในครั้งนี้ด้วยหลายท่านประทับใจและก็สอบถามรายละเอียดในการที่จะนำเด็กนักเรียนมาเรียนรู้พระพุทธศาสนาที่วัดพระธรรมกายบูโรสในโอกาสต่อๆไปด้วยค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะ ซึ่งก็ไปเยี่ยมชมกันที่วัดพระธรรมกายบูโรสประเทศสวีเดนค่ะ และทางด้านของคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะได้จัดปฏิบัติธรรมณร้านบ้านสบายณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศสจำนวน 5 รูปด้วยกันนะคะนำโดยพระมหาสมเด็จวิทิตชโยได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญให้แก่คณะกัลยาณมิตรณกรุงปารีสโดยในครั้งนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เปิดร้านบ้านสบายโดยมีกัลยาณมิตรแอนนาใจดีพร้อมด้วยพนักงานจำนวนกว่า 50 ท่านด้วยกันมาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและถวายปัจจัยไทยธรรมในโอกาสเปิดร้านใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมพระธรรมเทศนานะจากพระมหาธรากิติทโรในเรื่องการทำทานที่ให้อานิสงส์มากค่ะ เพื่อเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและก็มีความสุขนะคะในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ BoonNews ยังมีข่าวงานบุญมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันด้วยค่ะ เรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะมาร่วมกันในพิธีทอดกฐินธรรมชัยประจำปีพุทธศักราช 2565 เพื่อสถาปนาอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยซึ่งก็เป็นหมู่กุฏินะคะเพื่อการอบรมหล่อหลอมพระธรรมทายาททุกกลุ่มเป้าหมายให้เป็นพระแท้ ซึ่งก็จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะมหากาลทาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวนะคะเรียนเชิญทุกท่านมาพร้อมกันเลยค่ะ และขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะมาร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อจะสั่งสมเป้าที่ 4,875 ล้าน 56 จบนะคะโดยจะมีการฉลองชัยชิตังเมตรงกับวันลอยกระทงวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะสวดแล้วก็อย่าลืมนะคะส่งยอดกันเข้ามาด้วยค่ะ และช่วงนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะคะไปรับฟังพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปาเปนะระมตีสุจิคนที่มีใจสะอาดย่อมไม่ยินดีในการทำชั่วค่ะช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ